ศาสนธรรม เปรียบเหมือนกับน้ำที่สะอาด สำหรับชำระล้างสิ่งสกปรก ซึ่งมีอยู่ภายในกายวาจาใจ <coughs> ของมนุษย์เรา ใจที่พ่วงด้วยการเกิดแก่เจ็บตาย อยู่ภายในตัว ชื่อว่าใจที่สกปรก จึงต้องชำระล้างด้วยศาสนธรรม ซึ่งเป็นของคู่ควรกัน การสร้างคุณงามความดีทั้งหลาย เปรียบเหมือนกับการสะล้างตนให้สะอาด การฝึกหัดสติปัญญาเครื่องแก้ใจ ก็ชื่อว่าการสะล้างตน คือใจให้สะอาด เพราะคำว่าตน ศาสนธรรมต้องรวมสิ่งเหล่านี้ด้วย เพื่อสะล้างใจให้สะอาด ด้วยกรรมวิธีหลายอย่าง ผ้าที่ไม่สะอาดก็ไม่น่านุ่ง น่าห่ม อะไรอะไรก็ตามที่ไม่สะอาด ก็ไม่น่าดู ถ้วยชามเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆที่ไม่สะอาดก็ไม่น่าใช้ ใจจึงต้องชำระร่างให้สะอาด ก่อนที่จะนำมานุ่งห่มใช้สอย จิตใจเป็นของสกปรกไม่สะอาดมาดั้งเดิม นั้นเป็นพื้นฐานแห่งความไม่สะอาด ที่มากับจิต เมื่อถึงกาลเวลาที่จะควรทราบดีทราบชั่วบ้าง บางทีเราทราบอยู่เวลานี้ จึงต้องพยายามสะล้างสิ่งสกปรกภายในกายวาจาใจของตน ให้สะอาดไปโดยลำดับ ความไม่สะอาดนี้พาให้เกิดความทุกข์ ความลำบากในภพน้อยภพใหญ่ ขึ้นอยู่ความไม่สะอาด นี่เป็นมูลฐานของจิตใจ การชำระได้มากน้อยก็ชื่อว่าตัดความทุกข์ หรือย่นทางแห่งวัฏทุกข์ให้สั้นเข้ามาเป็นลำดับ คำว่าเกิดแก่เจ็บตาย ก็คือสายธารแห่งความทุกข์ ความลำบากน้อยใหญ่ ทั้งหลายนั่นเอง <coughs> ถ้าเราสามารถเก็บกดเอาภพชาติของเรา ซึ่งเคยเกิดแก่เจ็บตายมาในวัฏนี้ แม้เพียงคนเดียวเท่านั้นมารวมเข้ากัน หรือรวมเป็นกองไว้ให้เราดู กองภพกองชาติของตน จะไม่มีอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่าดูภพดูชาติ หรือดูซากของตัวเองที่เกิดแก่เจ็บตายมากี่กัปกี่กัลป์นับไม่ถ้วน <coughs> ซึ่งรวมมาอยู่ในกองเดียวกันนั่นเลย สิ่งน่ากลัวของปราชญ์ท่านคือความเกิดแก่เจ็บตาย ในภพน้อยภพใหญ่ซากใหม่ซากเก่าของคนคนเดียว ถ้ายิ่งหลายซากหลายคนมารวมกันเข้า จะเป็นอย่างไรบ้าง คิดดูเอาเอง ในกองภพกองชาตินั้นไม่ใช่จะมีเพียงซากมนุษย์ ที่เราเคยเกิดเป็นมนุษย์มาแล้วตายนั่นเลย จะมีซากอะไรต่ออะไรบ้างเต็มไปหมด ที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นในกองซาก แห่งภพชาติของตนที่นำมากองไว้นั้น ซึ่งเป็นของบุคคลผู้เดียวเท่านั้นน่ากลัวว่าโลกมนุษย์ เหล่านี้แผ่นดินใหญ่นี้ จะไม่มีที่กองที่เก็บเสียเลยซ้ำเมื่อเป็นเช่นนี้จะไม่น่ากลัวอย่างไรเล่า สิ่งที่เห็นว่าเป็นพิษเป็นภัย ไม่เห็นมากมายอะไร เรายังกลัวกันแม้แต่ผีเกิดมายังไม่เคยเห็นตัวผี เรายังกลัวกันยิ่งกว่าพิษด้วย ซึ่งเป็นเรื่องของเราเอง เป็นตัวเราเองมากองไว้ให้เราเห็น ทำไมเราจะไม่กลัว เพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ถ้าว่าซากผีเราก็เป็นผีให้เห็นชัดๆอยู่แล้ว ไม่ทราบว่าเป็นซากผีที่ออกไปจากเรา ไปเห็นเช่นนั้นนะเป็นซากผีชนิดใดบ้างเต็มไปหมด สิ่งเหล่านี้นักปราชญ์ผู้ฉลาดท่านกลัวกัน แต่สัตว์และพวกเรากลับ ไม่สืบใจและกลัวกันบ้าง จึงโดนเอาโดนเอาแต่สิ่งที่ไม่กลัวนั่นเลย ปะภพปะชาติเรื่อยมา เมื่อเราเกิดมาในโลกนี้เป็นเวลานานก็ตาม เรายังไม่เคยเห็นเลย ซากชนิดนั้นที่ ตนเคยเกิดเคยเป็นมาแล้วมารวมตัวเห็นอยู่เฉพาะหน้า ในกองซากอันเดียวกันกองใหญ่โตขนาดไหนด้วย และเป็นกองซากผีของสัตว์ชนิดใดด้วย ที่กองคะเข้าอยู่ด้วย กันนั่น มันจะไม่น่ากลัวอย่างไรเล่า แทบสลบสลายเป็นไร เพราะไม่มีอะไรที่จะน่ากลัวยิ่งกว่ากองภพกองซากของเรา และซากผีของเราเราไปกลัวแต่ผีภายนอก ไอ้ซากผีที่เป็นเรื่องของตัวเอง ซึ่งออกแสดงตัวในภพในชาตินั้น แล้วมารวมตัวเข้ากองให้เราเห็น เราไม่ค่อยประมวลมา พอให้กลัวกันสักชั่วขณะจิตบ้าง พอให้ความลืมตัวเบาบางลง คุณธรรมจะพอมีทางเล็ดลอดเข้าสู่จิตใจบ้าง เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วจะไม่มีความกลัวใด ในโลก ที่จะกลัวมากยิ่งไปกว่าความกลัวซากของใจ ที่เกิดตายเกลื่อนอยู่สุดสายตาที่สุดมองเห็นได้ พระพุทธเจ้าผู้ทรงสอนท่านทรงรู้ทรงเห็นถึงขนาดนั้นแล้ว จึงทรงนำเรื่องเหล่านั้นมาสอนพวกเราให้เห็นภัย ให้เป็นเรื่องของตัวเองว่า ทุกข์ยากลำบากอย่างใดในภพชาติหนึ่ง หากเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่สู้เท่าไรนัก แต่เกิดในภพชาติอื่นนะ มันน่ากลัวเหลือประมาณ น่าขยะแขยงความทุกข์ความลำบากทรมานของตน ถ้าหากเป็นไปได้แน่ เราจะตกนรกหมกไหมอยู่ที่ไหน เป็นซากเปรตซากผีหรือซากอะไรก็ตาม ให้สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อ ได้เป็นอย่างประจักษ์ด้วยแล้ว ก็ยิ่งจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากมาย จะหาที่เปรียบไม่ได้ ความเข็ดหลาบในการเกิดตายก็จะเป็นคุณธรรมอันมีค่าขึ้นมาภายในใจ เพื่อหาทางออกให้พ้นได้ ทั้งนี้ก็เพราะแม้แต่เคยเป็นมาแล้วแต่ไม่สามารถมองเห็นได้การจำก็จำไม่ได้ในสิ่งที่เคยเห็น เคยเป็นมาแล้วก็จำไม่ได้ และการหลงลืมนั้นจึงเป็นกำแพงขวางกั้นภัย ที่เราเคยเป็นมา ให้มองเห็นได้ และเป็นเครื่องส่งเสริมให้เกิดความประมาทในตัวของมัน เหมือน ภพชาติมีอัตภาพเดียว เพียงที่เห็นอยู่รู้อยู่นี่เท่านั้น จึงทำให้นอนใจทิ้งกับมีความเห็นว่าตายละสูญ ทำนองนั้นก็มีจำนวนมาก เพราะไม่เห็นและสุดวิสัยที่จะเชื่อว่ามันมี แม้เช่นนั้นก็ควรจะเชื่อท่านผู้รู้ผู้ฉลาด ดังที่เราทั้งหลายปฏิบัติบำเพ็ญอยู่นี้ ก็ชื่อว่าเป็นผู้เชื่อท่านผู้รู้ ผู้ฉลาดแนะนำได้ เพราะตาทั้งหลายท่านมองเห็นการไกล ท่านมีตาใจอันสว่างแหลมคมได้แก่พยานของพระเจ้าเป็นต้น ที่ทรงพระนามว่าโลกวิทูรู้แจ้งสิ้น โลกโดยตลอดทั่วถึง ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้เรื่องภพเรื่องชาติของสัตว์โลก ว่าเกิดที่นั่นตายที่นี่ตลอดความเป็นมากน้อย ตลอดความเป็นมามากน้อยถึงเราจะไม่รู้หรือ จำไม่ได้ก็ตาม จงประมวลลงมา ลงสู่ปัจจุบัน ที่เป็นอยู่เวลานี้ ว่าผู้นี้แลที่เคยเป็นนักโทษคุมขังในภพชาติต่างๆมาแต่ก่อนจนมาถึงปัจจุบัน อันการประพฤติตัวมันดีเช่นไปเที่ยวลกเที่ยวลักเที่ยวปล้นสะดมวัตถุข้าวของเงินทอง หรือฆ่าผู้คนที่ไหนจะนับไม่ได้ก็ตามเถอะ